อ่ะนะคะ ไพ่ไพ่พุทธานุภาพนะคะทุกคนก็จะได้ตัวนี้แล้วก็คู่มือ แล้วก็มีสองแบบนะคะ อันนี้เราก็จะล้างไพ่ อันนี้หลายคนอาจจะล้างไพ่ด้วยเสียงระฆังเนาะ อันนี้แบบง่ายๆ ได้มาก็น็อกไพ่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีหินเกลือก็สามารถปัดพลังงานใส่หินเกลือได้นะคะ ก็ จินตนาการว่าเออมีความไม่สะอาด ได้ถูกชำระล้างแล้วก็ให้หินเกลือนี้ทำความสะอาดไปนะคะ อันนี้หรือใครจะใช้เซจ ในการ ไล่พลังงานก็ได้นะคะ นี่เลยหรือธูปก็ได้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ส่งพลังให้นะคะ ในการใช้ไพ่อันนี้คือล้างไพ่เรียบร้อยแล้วอันนี้คิดว่าทุกคนคงเชี่ยวชาญในการล้างไพ่อยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่เคยล้างก็ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมา สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะหายใจเข้า อ่าใครมีเอาไพ่มา เอาไพ่มาล้างไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะล้างไปพร้อมๆกัน นะคะล้างไปพร้อมๆกัน ข้าพเจ้า ชื่อ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆหนึ่งครั้งหายใจออกหนึ่งครั้งกั้นลมหายใจ แด่จักรวาลศักดิ์สิทธิ์แด่พระแม่มัน แด่จักรวาลที่ศักดิ์สิทธิ์แด่พระแม่องค์ธรรมมารดาจิตที่สูงส่งที่สุดและดีงามที่สุดครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณทั้งหลายและครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้านักบุญนางฟ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ช่วยเหลือทางจิตวิญญาณ พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงโปรดประทานความรักที่ไร้เงื่อนไขความดีงามความบริสุทธิ์ทั้งปวง เพื่อชี้นำทางเป็นแสงสว่างเพื่อความกระจ่างชัดเจนดวงตาที่ชัดเจนหูที่ชัดเจนความรู้สึกที่ชัดเจนคำพูดการสื่อสารที่ชัดเจนและทรงพลังขอบคุณที่มอบสติปัญญาและความกระจ่างให้แก่ข้าพเจ้า การเชื่อมโยงการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านทั้งหลายด้วยศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม โปรดนำทางให้เราเป็นหนทางเป็นแห่งแสงสว่างในครั้งนี้ จิตที่สูงส่งที่สุดและดีงามที่สุดความรักที่ไร้เงื่อนไขพลังที่ไร้ขีดจำกัดโปรดพลังประทานแห่งความชำระล้าง ให้กับไพ่ชุดนี้สะอาดบริสุทธิ์และโปรดประทานความศักดิ์สิทธิ์ให้กับไพ่สำรับนี้ โปรดให้ไพ่สำรับนี้เป็นดั่งตะเกียง เป็นดั่งเข็มทิศ เป็นดั่ง ดาวเหนือที่ชี้นำทาง เป็นหนทางสู่ความสุข การให้ การใช้ชีวิตที่งดงาม การนำทาง และการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณภายใน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากจะให้พลังที่งดงามสถิตก็บอกว่าจงสถิต จงสถิต จงสถิต stabilize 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 นะคะ ก็คือพลังที่งดงาม จริงๆมือเราต้องต้องมือก่อนนะคะ มือทำให้มือมีพลังก่อนนะคะ เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนนิดนะ ทำให้มือมีพลังก่อนนะคะ มันจะมี สังเกตดูนะคะ มันจะมีแบบแรงแบบดันดันเข้าดันออก ดันเข้าดันออกที่มือเนาะ ใช่ไหม พี่แอน มันจะมีแรงดันเข้าดันออกที่มือ
ใช่ค่ะมันจะร้อน ๆ
ใช่ แล้วก็เหมือนส่งให้นะคะ แล้วก็พอปลุกเสกเสร็จแล้วก็ stabilize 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 นะคะ ก็ใส่แสงลงไปนะคะ ใส่แสงของการสถิตลงไปก็ได้นะคะ บอกจงสถิต จงสถิต จงสถิตนะคะ โอเค โอเค จบ นะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการ ล้างไพ่นะคะ เป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดไพ่ แล้วก็ก่อนจะใช้ก็น็อกไพ่นะคะ น็อกไพ่ ตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่า อย่างออบก็จะมีหินเกลือติดที่บ้านนะคะ ก็ แต่ใครจะซื้อกับออบก็ได้นะคะ ขายหิน กำลังย้ายฐานผลิตนะคะ ย้ายฐานขนส่งอยู่นะคะ มีทีมทำงานให้แล้วตอนนี้ มีทีมรับออเดอร์ให้แล้วนะคะ แต่ยังเซตทีมไม่ได้เลย เพราะวันนี้ติดสอนทั้งวันเลย อ่ะ นะคะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็สับไพ่ เรียบร้อย อืมนะคะ อ่า อันแรกนะคะ อันแรกสงสัยอะไรไหมคะ คุณ คุณฉัน คุณฉันสงสัยไหม อันแรก ว่าใช้ยังไง
ก็สงสัยอยู่ค่ะ
อืม สงสัยเหรอ สงสัยเหรอ <laughs> ถาม
<chuckles>
ถามแล้วสงสัยเหรอ
สงสัย
สงสัยอะไรอ่ะ
<chuckles> ยังไม่เคยใช้ค่ะอาจารย์
เนาะแอบงงเนาะ ออกก็ไม่เคยเหมือนกันเอาไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> เอาพูดตรงๆว่า
<chuckles>
อันเนี้ยเขียนมาแบบ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ วิธีการเนี้ย ไม่ค่อยได้ดู
อืม
นะคะ เพราะว่า คือจริงๆแล้วไพ่พุทธานุภาพมันเป็นไพ่รอง คือเริ่มต้นของการใช้เนี่ยมันจุดเริ่มต้นมันคือไพ่รองไม่ใช่ไพ่หลักนะคะ แล้วออกก็มีวิธีการดู แบบต่างๆหลายแบบนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่หลายชุดนะคะ จุดเริ่มต้นในการใช้ใช้ไพ่ออกก็คือแบบไพ่ไพ่หลักของออกเนาะไพ่หลักของออก
ค่ะ
ก็จะเป็นดูดูเสร็จแล้วก็ค่อยมาถามนะคะ ดูเสร็จแล้วก็ค่อยมาถามว่า อันนั้นเป็นยังไง อันนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแนวทาง
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการใช้แบบนี้มันดูเป็นวิธีการใช้ไพ่หลักนะคะ ดูเป็นการใช้ไพ่หลัก อืม อ่ะนะคะ ตอนแรกแล้วเนี่ยขั้นตอนการดู อันนี้ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ คือใช้ร่วมกับไพ่อื่น ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การใช้ร่วมกับไพ่อื่นก็คือเราทำดูไปทั่วไปนะคะ ดูดูเสร็จแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูของออกก็คือเน้น solution ในการแก้ปัญหานะคะ ก็คือขั้นตอนการแก้แก้ปัญหา มี solution ในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเราจะแบ่งออกเป็นสี่แบบนะคะ อันที่หนึ่งก็คือด้านกายภาพ อันต่อมาก็คือด้านความคิด นะคะ mental นะคะ แล้วก็ความรู้สึก emotional นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือด้านจิตวิญญาณ การใช้ไพ่พุทธานุภาพเนี่ยจะเป็นการใช้ในด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็เช่นการแก้กรรมนะคะ การแก้กรรมหรือการทำให้เราได้อะไรมา มันเป็นเวทมนต์เนาะ เป็นมูนะคะ เป็น เป็นเวทมนต์ ก็คือจะเป็นฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งจิตวิญญาณนะคะ ด้านกายภาพอะไรนี้ สมมติทำไมไม่ท้องเงี้ย ก็ไม่ไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไปตรวจ ตรวจหมอผู้ชาย หมอผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ความคิดกับ how to คิดยังไงเด็กถึงจะมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนความรู้สึกก็คือ เอ่อ เราจะเคลียร์ความรู้สึกเจ็บปวดหรือความรู้สึกเสียใจแบบทำกิฟไปแล้วหมดห้าล้านแล้วทำไมมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้คือจิตวิญญาณก็เช่นสวดมนต์บทไหนฉันถึงจะมีลูกนะคะ เด็กมันถึงจะมาเกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งจิตวิญญาณ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการสร้างไพ่พุทธานุภาพขึ้นมาคือ เอ่อ <coughs> อยู่ในฝั่งของจิตวิญญาณนะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เบสของการทำงานของการใช้ไพ่พุทธานุภาพเริ่มต้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเปิดมาหน้าแรกเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา มันค่อนข้างยากเนาะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะทำไม่ได้มันก็ไม่แปลกนะคะ ที่ออบเซลคุณปาดไปนะ ออบเซลคุณฉัดไปนะคะ ก็คือ นะคะ ออบก็บูลลี่ไปงั้นแหละนะคะ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ได้ว่าง่ายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ายากนะคะ พอดีว่าปกติเนี่ยเราซื้อไพ่ขึ้นมาเพื่อใช้แบบ ง่ายมากนะคะ ง่ายมาก เราเน้นคำถามอยู่ในคำตอบ คำตอบอยู่ในคำถามนะคะ อ่ะ มาเลยค่ะคุณฉัน เปิดกล้องมาเลยไหม เปิดกล้อง เปิดไพ่มาให้ดู เลยไหม น่ารักจังเลย น่ารักจุง มา
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเราจะสอนคุณฉัน หรือใครจะเอาไพ่มาดูเล่นหรือเปิดกล้องแข่งกับออกเลยก็ได้นะ ดูไปไหนก็ได้อาจารย์ออกขวัญ
<chuckles>
ฉันต้องสวดมนต์บทไหน ฉันถึงจะรวย เอาเลยค่ะ
อืม
คำถามนี้มันไม่แซ่บอะหนึ่งสองสามคุณฉันต้องสวดมนต์บทไหน ฉันถึง คุณฉันถึงจะรวย หนึ่งสองสาม อ่ะเร็ว ออกไปดูให้นะให้คุณฉันดูเอง
หยิบเลยเหรอ <chuckles>
ดูเอง ดูให้ตัวเองเร็ว
ต้องสับไหมอ่ะไม่ต้อง
แล้วแต่สับก็ได้ เออ สับเถอะ
หรือว่าหยิบหยิบอันไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
สับทีนึง
สับทีนึง
ใช่ หนึ่งสองสาม คุณฉันต้องสวดมนต์บทไหน คุณฉันถึงจะรวย
มันบทไหนถึงจะลอย
ในเดือนนี้
อ๋อ
เงิน อันนี้เราก็เล่นไปพร้อมกันเลยนะคะ
อ๋อ
อิติปิโสถอยหลัง หนักนะเนี่ย หนักนะเนี่ย ค่ะ
มืดอ่ะ
ก็คือได้แล้วคำตอบ คืออันเนี้ย
ค่ะ
จุดเริ่มต้นการใช้ไพ่ก็คือเราใช้เพื่อดูให้ตัวเองนะคะ
อืม
อันนี้ดูดูดูให้ตัวเองก็ได้อ่ะหรือคุณฉันดูให้ออกอ่ะมาดูให้ออกหน่อย อาจารย์ออบขวัญต้องสวดมนต์บทไหนถึงจะ ถึงจะ รวย เออ ถึงจะอะไร ถึงจะขายไพ่ได้เดือนวันละห้าสิบชุด
อืม
<laughs> ต้องสวดมนต์ในเดือนนี้ในเดือนนี้
อืมอันนี้
ไหนไหนคนดูให้แล้วฉันสบายแล้ว ไหนว้ายหลวงพ่อกลวยเหรอ เงินไม่ขาดมือ อ่านให้ฟังหน่อย
หลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกลวย
อืมเอาละ
บทสวดเรียกทรัพย์มณีจินดาเงินทองไม่ขาดมือ
โอเคเลย ดีเลยฮ่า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 
หลวงพ่อกลวย
ค่ะ ก็เราก็สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไป อะไรนะ ลูกดวงเราเนี่ย ดูแค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็หนึ่งคำถามหากินได้ตลอดชีวิต
อืม
ค่ะ ดูดูเป็นแล้วใช่ไหมคะ งั้นแค่นี้นะคะ ปิดคลาส
อ้าว <laughs>
ล้อเล่น ก็เราก็สามารถที่จะ เราก็สามารถที่จะไป search คาถามณีจินดา แล้วส่งให้ลูกค้าก็ได้นะคะ
อา ค่ะ
อ่า ฟังก่อนนอนนะคะ ทุกวัน อ่า หลายคนที่มีปัญหาลูกดวงชอบมาตะแง้วตะแง้วเรานะคะ
อา
ชอบมาบ่นอะไรให้เราฟังนะคะ เราก็เป็นเป็นเครื่องมือในการไล่ลูกค้าให้ไปสงบจิตสงบใจ เอ้ยไม่ใช่ เป็นเครื่องมือปลอบโยนลูกค้าให้สงบจิตสงบใจว่าเราก็จะใช้วิธีการว่าพี่คะ พี่เนี่ยได้สวดคาถามณีจิน เนี่ย น้องฉัน พี่ออบเนี่ย การเงินไม่ดีเลยบลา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  อ่ะพี่ได้สวดคาถามณีจินดาหรือยังคะวันนี้สวดเก้าจบหรือยัง
อือฮึ
ยังเลยค่ะ ส่วนใหญ่สวดแล้วไม่มาหาเราแน่นอนค่ะ อ่า
<chuckles>
จริงๆจริงๆเพราะถ้าสวดแล้วจะเหมือนทะเลาะกับผัวอย่างเงี้ย พี่ได้สวดมนต์หรือยังคะ
อืม
ยังค่ะ อุ้ยพี่เขาบอกเขาเข้าซูมไม่ได้ตายแล้ว อืม เข้าซูมไม่ได้ฉันจะทำยังไง
<chuckles>
เราจะทำยังไงเนี่ย ต้องใช้ไลฟ์อีกเครื่องนึงปะเนี่ย อืม อันนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้มณีจินดา ไม่ได้ตั้งรับไว้ด้วย ทำยังไงเขาเข้าไลน์ไม่ได้มณีจินดา พอดีอยู่คนเดียวด้วย ทำไงดี อ่ะ นี่นะคะ เป็นบทสวดของหลวงพ่อกวย
อืม
อืม เปิดไลน์ให้เขาเปิดไลน์สอนดีไหม <coughs> เพราะว่าคนที่เขาอยากเข้าเขาคงเสียใจ นี่ขออภัยนะคะทุกคน ขอหยุดการ record แป๊บนึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยว หาทางให้อีกคนนึงเข้ามาได้ก่อน
โอเคค่ะ